Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ ไทยกับไทยครับชก
ครับประสานแข้งเลยครับมาครับไม่มีกลัวครับโชคลำนงโชติบางแสน จากทอสมวยไทยนะครับชลบุรี ทีมงานเสียสองครับโอ้โหเตะขวาต่อยขวาวางแข้งซ้าย แม่ ทีต่อทีทีต่อทีทีต่อที
จะหาเจอก่อนโอ้โหดูแข้งซ้ายไปขวาคืนมาทันทีครับโอ้โห
โอ้ ย
โอ้ยเมาครับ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 
ก้านคอครับเรียบร้อยครับ โอ้โหหลับเลยครับหลับคาเชือกครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
โดนก้านคอครับ โอ้ ไงนะครับ โอ้โห หวดเต็มข้อเลยครับ ซ้ายหน้าไปก่อนนะครับจับแล้วเกี่ยวครับ นี่ครับโอ้โห นี่ยืนงงแล้วโดนหมัดอีกชุดหนึ่งนะครับไปตั้งแต่แข้งแล้วนะครับ แล้วดูครับศีรษะหลุดไปนอกเชือกกรรมการไม่ต้องนับเลยครับ โอ้โหโดนเต็มจริงๆครับดูครับโอ้ยนักแข้งหวดเข้าไปที่ก้านคอแล้วโดนหมัดครับ ดูครับ ดีดอกสุดท้ายไม่โดนซ้ำอีกทีครับหัวหลุดออกไปนอกเชือกครับ โอ้โหคามุมเลยครับ ดูครับย่อแล้วเตะครับโอ้โหดูครับ เต็มจริงๆครับแล้วโดนหมัดไปอีกทีนะ โอ้โหไปสุดอยู่หน้าเสียสองครับ
แม่ต้องบอกว่าหลับคาเชือกเลยนะครับดูครับดูจังหวะเพชรฆาตของเด่นพนมพราน26ครับ จะหาเจอก่อนโอ้โหดูแข้งซ้ายไปขวาคืนมาทันทีครับโอ้โห
โอ้ ย
โอ้ยเมาครับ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 
ก้านคอครับเรียบร้อยครับ โอ้โหหลับเลยครับหลับคาเชือกครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
โดนก้านคอครับ โอ้ ไงนะครับ โอ้โห หวดเต็มข้อเลยครับ ซ้ายหน้าไปก่อนนะครับจับแล้วเกี่ยวครับ นี่ครับโอ้โห นี่ยืนงงแล้วโดนหมัดอีกชุดหนึ่งนะครับไปตั้งแต่แข้งแล้วนะครับ แล้วดูครับศีรษะหลุดไปนอกเชือกกรรมการไม่ต้องนับเลยครับ โอ้โหโดนเต็มจริงๆครับดูครับโอ้ยนักแข้งหวดเข้าไปที่ก้านคอแล้วโดนหมัดครับ ดูครับ ดีดอกสุดท้ายไม่โดนซ้ำอีกทีครับหัวหลุดออกไปนอกเชือกครับ โอ้โหคามุมเลยครับ ดูครับย่อแล้วเตะครับโอ้โหดูครับ เต็มจริงๆครับแล้วโดนหมัดไปอีกทีนะ โอ้โห ไปสุดอยู่หน้าเสียสองครับ
แม่ต้องบอกว่าหลับคาเชือกเลยนะครับดูครับดูจังหวะเพชรฆาตของเด่นพนมพราน26ครับ
Blue Corner เด่นพนมพราน 26 ครับ โอ้โห